พี่ต้องศูนย์คือต้องกินที่พี่
มามูแหลม
ไอ้มามูแหลมมามูกูบัมแล้ว
ไอ้ซีซีหนึ่ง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 เข้ามาซีหนึ่งเข้ามา
ซีอยู่กับซีอยู่กับ
แตกแตก
ซีตายซีตายพี่ซีตาย
ซีตาย
ขวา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 
ขวากูได้ทั้งดงกูตันทั้งดงดงขวา
เห็นขวามือไหม
ตายตาย
ทับหัวทับหัว
มา
มามูมามูมามู
มามูมามูมามู
มามูตายแล้ว
ตายตายค่อยๆไหลค่อยๆไหลไอ้บูดี้ไอ้บูดี้ไอ้บูดี้เห็นไอ้บูดี้
ระวังตาย
อยู่
ตายอยู่
แต่เลือดแล้วเลือดแล้วเลือดแล้ว
ไอ้บูเจ็บแตกไอ้บูเจ็บแตก
เลือดแล้วเลือดแล้ว
ตาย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 ค่อยๆไหลค่อยๆไหล
เอเปกดิมา
เอเปกอยู่ตายอยู่
เอเปกดิเอเปกดิ
ไอโอโจ้มันตามผมกูขยะเป็นรุ่นตีเลย
เล่นตะบูชีไม่ได้เล่น
ตัดแล้วตัดแล้วตัดเลือดแล้วตัดเลือดแล้ว
สวยสวย
พี่ต้องสวย
ไป
ไปอยู่
สวยพี่ยิงไป
เอาให้สุดเอาให้สุดเอเปกอ่ะ
ตันอยู่
กูบัม
เลยเอเปก
กูบัมต่อ
ตายตายตาย
ชาบูชาบู
ซาบูขวาซาบูขวากูล็อกขาแล้ว
สวยพี่แกงตี
ตาย
ตีตาย
ตายตาย
ไอ้เหี้ย
ตีจัดเฮียวะดิ
สวัสดสวัสดสวัสด
นับหัวนะ
เออโทษทีผมโดนตันอ่ะเข้าไปอ่ะไม่ใช่อะไร
เป็นสุวรรณเป็นสุวรรณ
ตัดเลือดตัดเลือด
โอโจ้ตาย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 เฮีย
ตำแหน่งกูดีอะน้อง
ผมตันพี่โอเอไม่สุวรรณเก็บแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสกิลมูหยุดสกิลมูหยุดสกิลมูหยุดให้แกมปลาให้แกม
ก็ได้พี่เก็บอ่ะ
อย่าเราอย่าถอยแล้ว
กูเกี่ยวมามูได้นะเพื่อน
มามูมามู
ไปอยู่
ไม่ทันแล้ว
แดงอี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 แดง
กูเกี่ยวกูบัมทั้งดงกูบัมทั้งดง
ซีหนึ่งเข้าดงเอาซีก่อนซีก่อนแก้ซีหน่อยแก้ซีหน่อย
ไอ้มาร์กกลับมาข้างหลังเอาไอ้บู
แก้ซีแก้ซี
ไอ้บุ๊ตไปอยู่ไอ้บุ๊ตไปอยู่
ซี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 
ไอ้บูตายบูตายบูตายบู
ไอ้บูตายบูตายเอาไอ้ซีไอ้ซีซีจะตายแล้ว
ตากูมันตากูช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ซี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 
ดึงให้หลุดระยะพี่เม่นไปดึงให้หลุดระยะ
ซีซีซีนะซีนะซีนะ
ซีอยู่เออเอาซีอยู่พี่
เอาอยู่เอาอยู่
ซีตายซีตายซีตายเอ้ยยัง
ยังไม่ตายเลยซียังไม่ตาย
ซีก่อนซีก่อนซีก่อน
ซีตายซีตายพี่ซีตายซีตายพี่
สวยสวยสวยค่อยๆไล่ค่อยๆไล่โอโจโอโจดิโอโจโอโจหน่อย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 
เอา damage มันเอา damage มันเอา damage มันเพื่อน
เอเปกในดงนั้นอ่ะ
โอโจจะตายอ่ะ
เอเปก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 
เอเปกในดงเลยเอเปกในดงเลยพี่ผมตันแล้ว
ตัดแล้ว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 ตัดปูตัดหมู
มันหลุด
โอมชาบู
ไอ้แบงค์ไอ้บูมึงมาเล่นตัวเดียวกันหน่อยบู
ตัวเดียวกันเอาดิเอาดิชาบูชาบูชี้ตรงพี่ต้องชาบูตรงพี่ต้อง
ตีซาบูกูสอนเลือดแล้วฟันนะกูสองตันกูสองตันกูสองตันซาบูกูสองตัน
ตัดเลือดแล้ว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 40,000 40,000 5 30,000
ตายตายตายเอาเอเป็กเอเป็กเอเป็กเลยเอเป็กเลยเดินไปเอาเอเป็กเดินไปเอาเอเป็ก
แล้วครับ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กูตันต่อกูตันต่อกูล็อกขาต่อ
ตาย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 มาบูชิ
โอเคโอเคโอเคค่อยค่อยค่อย
แล้วมาชีวิตค่าสุดท้ายมาชีวิตค่าสุดท้าย
เฮ้ยเก็บโอโจ้ไว้เก็บโอโจ้ไว้เก็บโอโจ้ไว้เอามา
โอโจ้ไว้เออ
เก็บโอโจ้ไว้
อีพี่โอโจไว้
เฮียสุวรรณ
มามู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 ให้ตายมามูให้ตายทีเดียว
มันบัก300,000แล้วตายทั้งทีม
ครับ
พี่ต้องล็อกขามันนี่พี่ต้อง
แม่งสลัด damage มาถมกูอีกสัตว์นรก
เอาให้ตายเอาให้ตายมามูให้ตายมามูให้ตาย
เก็บอีกมัน
ไอ้โอโจอยู่ไหนวะจะล็อกขาไว้ไอ้สัตว์
ตายตาย
ไอ้โอ
เหลือเวสสุวรรณเวสสุวรรณเจนเย็นเอาเวสสุวรรณข้างหลังแล้วข้างหลังหน่อยเหลือเหี้ย
เดี๋ยวกูล็อกขาเหี้ยโจไว้กูล็อกขาเหี้ยโจไว้
เอาพะโล้ดิเอาพะโล้ดิเอาพะโล้ดิ
เอาโลเอาโลก่อนเอาโลก่อน
พี่แกนครับพี่
ผมอมชาบูไม่ได้ปลาเลยเนี่ย เฮียโง่
ทีมนักสวอตโง่ทำทีม
ทำทรงอย่างเฟี้ยวเชื่อแล้วว่ามึงมันเปรี้ยวอยากเสิร์ฟหน้ามึงด้วยบะหมี่เกี๊ยวกลับไปแดกข้าวกับไข่ที่แม่เจียวไปมันเคี้ยวทำทรงเหมือนเฟี้ยวอย่าให้รู้ว่าที่นอนมึงยังเยี่ยวอยากยืมหน้ามาจิ้มกับข้าวเหนียวเนื้อแดดเดียวก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวหมดคำจะด่าหน้ากะเพราหมูสับแช่งมึงให้กินหมูดิบหูดับทำทรงเหมือนเฟี้ยวไอ้เกี๊ยวหมูหมักไม่ต้องมองเหลียวเพราะว่าเดี๋ยวรู้จักไม่ใช่ซุปเปอร์ไซย่าแต่นี่ซุปเปอร์ขาไก่กดได้ลงน้ำพะโล้ให้มึงไปงมหาไข่เห็นมึงกากันในขาสั่นและขาใหญ่สมองโบเป็นโดนัทเดี๋ยวคอพับไปหาไหลจริงๆไม่อยากจะด่าไม่อยากจะว่าอะไรทั้งนั้นถือว่าเพลงนี้กูบ่นละกันให้มึงไปฟังกันแบบขำๆให้แม่งสะดุ้งมันหมูสะดุ้งอย่าหวังจะมุ่งไปบนสวรรค์จะแม่งไปผัดกับผักกระเฉดและถุยเสลดให้เหมือนในหนังอย่ามึงต้องด่าให้เจ็บไปหน้าแกงเทโพได้เจอหมัดติ่มซ้ำมันก็โซเซเซโซเรียกเขาว่าเฮียเลยเอาเขาซาเซโมอย่ามาผมพุ่งไฟแดงมาเลโกเลโกทำทรงอย่างเฟี้ยวเชื่อแล้วว่ามึงมันเปรี้ยวอยากเสิร์ฟหน้ามึงด้วยบะหมี่เกี๊ยวกลับไปแดกข้าวกับไข่ที่แม่เจียวไปมันเคี้ยวทำทรงเหมือนเฟี้ยวอย่าให้รู้ว่าที่นอนมึงยังเยี่ยวอยากยืมหน้ามาจิ้มกับข้าวเหนียวเนื้อแดดเดียวก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวมึงไม่ออกมากระเสะซูชิราเมงปลูกหญ้าไว้ข้างบ้านว่าก็เข้ามาเล็มช่วงนี้องค์ประทับพมปะทะมาเต็มอยากจับมึงยำใหญ่แล้วก็ใส่ปลาเค็มอย่ามาทำห้าวข้าวเจ้าสองโถเครื่องกำลังติดสั่งละสิ่งสองโหลเห็นมึงปลาเก๋าทำเห่าร้องโหอยากจะต้มเลือดหมูได้ใส่เลือดมึงอะบร เดี๋ยวเบ้าตามึงได้แกงเขียวหวานเดี๋ยวก็ต้มเหมือนไก่ใส่กับใบมะขามป้ายตามมึงด้วยพริกที่อยู่ในกระถางแดงเป็นแกงพะแนงผัดพริกแกงสักสามเห็นมึงทำทรงเป็นน้ำข้นต้มยำสิ่งที่ทำกูซีคงมีแต่ส้มตำเจ๊หน้ายังตึงอะดึงลงพ่นควันกูหมดคำจะด่าเอาเป็นว่า แค่นี้ละกัน ทำทรงอย่างเฟี้ยวเชื่อแล้วว่ามึงมันเปรี้ยวอยากเสิร์ฟหน้ามึงด้วยบะหมี่เกี๊ยวกลับไปแดกข้าวกับไข่ที่แม่เจียวไปมันเคี้ยวทำทรงเหมือนเฟี้ยวอย่าให้รู้ว่าที่นอนมึงยังเยี่ยวอยากยืมหน้ามาจิ้มกับข้าวเหนียวเนื้อแดดเดียวก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวทำทรงอย่างเฟี้ยวเชื่อแล้วว่ามึงมันเปรี้ยวอยากเสิร์ฟหน้ามึงด้วยบะหมี่เกี๊ยวกลับไปแดกข้าวกับไข่ที่แม่เจียวไป มันเขี้ยวทำทรงเหมือนเฟี้ยวอย่าให้รู้ว่าที่นอนมึงยังเยี่ยวอยากยืมหน้ามาจิ้มกับข้าวเหนียวเนื้อแดดเดียวก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยว เหมือนมึงหล่นน่ะ
Yeah ทีเด็ด <coughs> Real name กูชัยรัตน์ไง และคอนเทส ไอโยทราบว่าไงไอสัตว์สวัสดีเห็นคอมึงเกือบหักเพราะเสือกหลับขนาดพิมพ์ทำได้แค่มองบัลลังก์กษัตริย์แต่มึงไม่อาจจะจับจริงเป็นเพราะกูเจเรื่องคลังคำศัพท์เอารามอัดมากาดยิงอะและมึงยังไม่ตึงมึงก็อย่าดื้อดึงดันนะเทียบกูมึงได้สักครึ่งหนึ่งยังทุกข่าวมึงรู้เปล่าเขารอกระทืบมึงกันนะปากบอกไม่เหลือแม้ที่พึ่งจะเสือกทะลึ่งตึงตังไอแหกตาแล้วลุกมาดูว่าระดับเรามาต่างกันทุกอนูเอายังไงมึงเมาอะไรมึงถึงเอาตะไบมาทุบตะปูรู้จะโดนเลยทุบละทมมันก็ไล่มึงให้กลับไปมุดกระโปรงกูโฟเกินมนุษย์จะโฟเขาได้เรียกกูว่าโฟมาลึกตะยูเดี๋ยวกูระเบิดพลังแป๊บเห็นมึงตะเลิดจะทำแอคมึงเสือกไปตัดหน้าม้าเต๋อนี่ก็พีเสดิร์ดกำลังแรปอะอยากเป็นคนสำคัญแต่มึงก็ยังดูไม่ใกล้ตาพอดีว่ากูไม่ใช่ยาแต่กูทำให้มันเกิดอาการแพ้เห็นมึงติดในวังวนมีอารมณ์จะวาดฝันมึงกังวลว่าพญายมต้องการอมกระชากฉันนะคงจะนั่งขำถ้าด่าป้าใครบางคนกูผ่าซากไปกลางดงด้วยความคมตามด้ามขวานเพราะว่าลามันป่าเถื่อนเลยไม่ต้องการจะปาดเหงื่อความแรงตอนสาดลามันเป็นไปตามขนาดเหยื่อทอนแผลคนบาปกรรมตอนแผลนี่อย่างมันแม่งตอแหลจนปากพังกูจับมันมาผ่าเปลือกพอดีกูมาแบบขาปั่นแล้วมึงจะสั่นไม่นักหนา ขากลับกูฝากหมอไปรักษาหัวใจมึงหมาจัดแล้วใครจะอยากไปทักหาเพราะกองหน้ามึงสาหัสมึงเลยต้องกลับไปรับหลังไงอาการมึงหมองมนเพราะมึงไม่มีสมองแกนพวกมึงฟังแล้วบอกของโดนเพราะใต้ดินมันของแลเว้ยถึงใส่ของแพงก็ไม่ทำให้ท้องมันผอมลงเห็นแม่งทะเลาะกันสองคนแต่ได้ยินยันสองแควเลยไอสัตว์กูเลงปืนกลางกระหม่อมเห็นมึงเดินย่องๆใกล้แก่ป่านึกว่าเดนยืนบางกระสอบเข้าไปชงกระท่อมไม่ได้หลับสรุปเป็นมึงมาตลอดแล้วมึงคงไม่รอดกูไม่ได้ปั่นฟังเพลงมึงมันกระจอกโฟก็ลอกฟังไม่ได้สับแล้วมึงอยากจะเล่นพยางแต่กูเห็นแล้วสมเพชและเวทนาถ้าเกิดไม่มีปัญญาจะเล่นมึงก็พากันไปเต้นแถวเทศบาลเพ่งกระบาลฟังเพลงมึงแล้วกูจะบ้าเสียงแม่งเหมือนงูพม่ามึงแล้วได้คุณภาพเก้ๆกังๆอ่ะไม่จำเป็นต้องทนเหนื่อยถ้าคนห่วยมัน toxic ไปโรงเรียนมึงคงเปื่อยทำทรงป่วยกระเพาะฉีกอ่ะกูชนไปหลายแชมป์เคยไล่คนไปขายแฟบเรื่องความคมในสายแรปเขาเรียกกูหน่วยเฉพาะกิจมึงดักเงียบอยู่ในน้ำกูจับเอี้ยงอยู่ปลายฟ้าเป็นพัสกิลมึงต่ำเตี้ยไม่อาจเทียบกูในกราฟอะแรปกูไทยชัดดึงใบพัดมาจับเคลี้ยงถ้ามึงไม่โดนกูกวาดเรียบจนปากเงียบให้ดับเดี้ยงก็อย่าเรียกกูชัยรัตน์เลยไอ้สัตว์นะ